เบื่อเกมเก่ากันหรือยัง แต่ผมก็ถามว่าอย่างนั้นแหละ เพราะช่วงนี้ไม่มีเกมออกใหม่เลย ถ้าจะให้ผมได้รีวิวเกมใหม่ก็โน่นอะเดือนตุลา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชมรีวิวเกมเก่าไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ และสำหรับเกมเก่าในวันนี้ก็คือเกมนี้ครับ Cold Fear เกมเก่าจากยุค PlayStation ทู ที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้าง และความจริงผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้ว แค่ว่ามันไม่ได้มีประสบการณ์อะไรที่ประทับใจเกมนี้เป็นพิเศษ แทนที่จะได้เป็นเกมเก่าเล่าใหม่ก็เลยโดนลดขั้นมาเหลือแค่รีวิวเกมเก่า แต่ก็ดีนะ ถือว่าเป็นการรีวิวระบบต่างๆของเกมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นให้ชมกันด้วย เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับ Cold Fear ที่ผมจะเอามารีวิวให้ฟังมันจะเป็นเกมแบบไหน มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับในเรื่องของ Cold Fear เราจะได้รับบทเป็นทอมฮันเซน เจ้าหน้าที่รักษาชายฝั่งที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเรือล่าปลาวาฬกำลังอับปาง เพียงแต่ว่ามันดันไปอับปางอยู่กลางทะเลที่ถูกโหมกระหน่ำด้วยพายุ และทันทีที่ทอมได้มาถึงที่เกิดเหตุ ทอมก็ได้พบว่าที่แห่งนี้มีสิ่งไม่ปกติมากมาย เริ่มจากลูกเรือได้ทำการโจมตีเขาอย่างไม่ทราบสาเหตุ รวมไปถึงอะไรบางอย่างที่เข้าโจมตีทอมและสมาชิกในทีมอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Cold Fear นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ผมบอกเลยว่าไม่สนุกเลย เนื้อเรื่องมีการทดลองบางอย่างแล้วก็แตก เชื้อแพร่ระบาดใส่คนที่ซวยแล้วตัวเอกก็มาพบ เนี่ย spoil เนื้อเรื่องทั้งเกมแบบในสิบวินาที เพราะฉะนั้นอย่าหวังอะไรกับเนื้อเรื่องเกมนี้เลย แต่ก็เอาจริงๆแล้วเนื้อเรื่องของเกมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันมีความระทึกมีความน่าติดตามในแบบของมัน เพียงแค่ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นรูปแบบของหนังเกรด บี ธรรมดาทั่วไป คือเสพฆ่าเวลาให้อินกับเกมอันนั้นก็พอได้แต่ถ้าเกิดจะหวังให้สนุกลึกล้ำ ผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเกมนี้ยังสู้เกมบน PlayStation วันหลายๆเกมไม่ได้ด้วยซ้ำ เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้มันเอาไว้ทำให้ความสยองใน gameplay มันน่าสนใจขึ้นซะมากกว่า กลับไปเล่นพวก Resident Evil Silent Hill Dead Space อะไรพวกเนี้ยเชื่อผมสนุกกว่าเยอะ มาดูกันต่อที่การนำเสนอ Cold Fear จะถูกนำเสนอเป็นแนวเกมแนว Survival Horror สำหรับมุมกล้องของเกมนี้จะถูกนำเสนอด้วยมุมกล้องแบบสองแบบถ้าเกิดเป็นการเคลื่อนที่ปกติมุมกล้องจะเป็นแบบ ซี ซี ที วี ผสมกับกล้องวิ่งตาม อารมณ์คล้ายๆพวก Silent Hill ไม่ก็ Resident Evil Code Veronica ถ้าคุณนึกไม่ออก เพียงแต่ถ้าเกิดตัวละครทำการเล็งปืน มุมกล้องจะเปลี่ยนเป็นการเล็งยิงข้ามหัวไหล่แทน ถือว่าเป็นมุมกล้องที่โคตรฮิตเลยสำหรับสมัยนั้น ส่วนในฉากของเกมนี้จะถูกนำเสนอให้อยู่ในพื้นที่ของเรือล่าปลาวาฬในช่วงแรก ส่วนในช่วงหลังจะถูกนำเสนอให้เป็นฉากของโรงขุดเจาะน้ำมันที่อยู่กลางทะเล ที่ก็แอบมีศูนย์วิจัยซ่อนอยู่ตามสไตล์เกมซอมบี้ที่เราคุ้นเคยแต่ผมก็ชอบการวาง prop หรือว่ารายละเอียดของเกมนี้นะ คือมันได้ feeling น่ากลัวแบบสถานที่ที่กำลังเกิดการ outbreak อะโดยเฉพาะซากศพของลูกเรือเนี่ยได้อารมณ์ Dead Space มาก บางคนหัวแหว่งไปครึ่งหัวแต่ยังไม่ตายเฮ้ยโคตรสยอง และอีกสิ่งที่เราจะต้องเจอในเกมนี้ทั้งเกมก็คือพายุ มันคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเกมนี้มันทำอะไรลำบากไปหมดเลย เพราะพายุในเกมนี้ไม่ใช่แค่ prop เท่ๆที่ทำให้เกมดูน่าสนใจ แต่มันคืออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่พร้อมจะฆ่าชีวิตของตัวละครไม่ต่างไปกับเหล่าศัตรูและก็ไม่ใช่แค่พายุหรือว่าศัตรูที่เป็นอุปสรรค ทุกอย่างในเกมนี้มันก็พร้อมที่จะทำให้คุณมองเท่งได้ไม่ต่างกับโลกความจริง ยกตัวอย่างเช่นไฟฟ้ารั่วตามจุดต่างๆที่มีน้ำขัง ไฟที่ไหม้ตามจุดต่างๆที่พร้อมจะย่างสดผู้เล่นถ้าเกิดไม่ระวัง บวกกับฉากในเกมทั้งหลายที่มันมืดมาก มันมืดจนแทบมองอะไรไม่เห็นเลยถ้าเกิดไม่ใช้ไฟฉาย จนมันทำให้เราอินมากเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์จริง การนำเสนอฉากและบรรยากาศในเกมนี้นะ ผมบอกเลยว่าทำดูดีมาก บนเรืออับปางที่เหมือนจะพังแหล่ไม่พังแหล่ แถมเต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อที่เหมือนอสุรกายบวกกับพายุที่เหมือนจะทำเรือล่มได้ทุกเมื่อ การนำเสนอเรื่องบรรยากาศของเกมนี้บอกเลยว่าปัจจุบันยังหาเกมมาเทียบแทบไม่ได้เลย ทีนี้มาดูเรื่องศัตรูกันสักหน่อย ในช่วงแรกศัตรูจะเป็นแค่พวกทหารรับจ้างบนเรือ เจอหน้ากันไม่ต้องพูดเยอะ มันยิงใส่ลูกเดียว วิธีจัดการก็ไม่มีอะไรมาก ยิงมันกลับก็พอ แต่พอเล่นไปสักพักเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่า Exocell มันคือปรสิตที่จะเข้าควบคุมมนุษย์ที่มันเจอแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อของมันให้กลายเป็นเหมือนกับซอมบี้ แต่การเป็นซอมบี้ในเกมนี้ไม่ใช่แค่การเป็นซอมบี้ง่อยๆแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันคือซอมบี้ที่สามารถใช้อาวุธได้ทุกชนิดตั้งแต่ประแจไปยังปืนกล และที่สำคัญมันพร้อมจะเข้ามาบวกเราแบบสี่คูณร้อยแต่ที่ว่ามามันก็ไม่มีอะไรลำบากไปมากกว่าการที่จะฆ่าพวกมัน ถ้าเกิดเราจะฆ่าพวกมันจะต้องทำการระเบิดหัวพวกมันทิ้งเท่านั้น จะยิงส่วนอื่นน่ะยิงไปเหอะยิงจนแก่ยังไงมันก็ไม่ตายให้ เวลาเจอซอมบี้พวกนี้หลายๆตัววิ่งเข้าใส่ผมว่ามันน่ากลัวใช้ได้เลย และศัตรูที่เราเจอก็ไม่ได้มีแค่ซอมบี้ ยิ่งเล่นไปไกลเราก็จะเจอศัตรูที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าพวกมันก็มีทีเด็ดมีอะไรแปลกๆที่เราสามารถรับมือได้ยากขึ้นกว่าซอมบี้ทั่วไป พูดมาแบบนี้ก็คือดูดีใช่ไหมบรรยากาศก็ดีศัตรูก็น่ากลัว ตัวเกมมีความเป็น Survival Horror ในแบบที่หลายๆคนตามหา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอก แว็บแรกที่ผมหรือหลายๆคนได้เล่นเกมนี้ คุณนึกถึงอะไรล่ะ ใช่แล้ว Resident Evil โฟร์ อะไรบ้างอะที่ทำให้ผมนึกถึง Resident Evil โฟร์ หนึ่ง ตัวละครมีการเล็งปืนข้ามหัวไหล่โดยที่ปืนมีศูนย์เล็งเป็นเลเซอร์ชี้เป้า สอง ศัตรูเป็นปรสิตเข้าควบคุมมนุษย์ สาม มีศัตรูล่องหน สี่ ฉากเอาลูกตาเทียมมาเปิดประตู ห้า คุ้มกันนางเอกสุดน่ารำคาญที่ก็ไม่รู้ว่าใส่มาเพื่ออะไร และอีกหลาย ๆ อย่างที่ถ้าเกิดคุณไปลองเล่น คุณจะคุ้นเคยเยอะมาก แต่ในความเหมือนก็ไม่ได้หมายความว่ามันทำออกมาได้แย่ บางสิ่งบางอย่างผมว่ามันทำออกมาได้ดีกว่า อาร์ อี สี่ ด้วยซ้ำไป ตัวอย่างเช่น ปืนทุกกระบอกไม่ได้มีเลเซอร์ติดเอาไว้ ไม่เหมือนกับ อาร์ อี สี่ ที่ก็ไม่รู้ว่าใครเอาเลเซอร์ไปติดลูกซองแขวนฝาผนัง หรือสำหรับไอ้ลูกตาปลอมสำหรับเปิดประตูเนี่ย ผมว่ามันก็เหมาะกับเกมนี้เพราะมันมีห้องวิจัยไฮเทค เทียบกับ อาร์ อี สี่ ที่มันอยู่กลางหมู่บ้านชนบทแล้ว อันเนี้ยสมจริงกว่าเยอะ แต่ก็นั่นแหละเหมือนก็คือเหมือน อันนี้คงเถียงไม่ได้ แรงบันดาลใจแหละอย่าคิดมากนะ เรียกว่าถึงจะลอกแต่ก็ถือว่าลอกแบบปรับเปลี่ยนได้ดีนะ สรุปแล้วในเรื่องการนำเสนอของเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย คิดภาพถ้าเกิดย้อนไปในยุค PlayStation ทู แล้วมีคนมาเล่าว่า เฮ้ย มีเกมซอมบี้ที่จะต้องยิงหัวเท่านั้นมันถึงจะตาย แล้วคุณเป็นคนที่ชอบหนังหรือว่าเกมซอมบี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คุณจะอยากเล่นแค่ไหน ซึ่งนั่นแหละนั่นคือผมในตอนนั้น แล้วพอได้ลองเล่นก็คือจริงเลย ไม่ผิดหวังเลยในเรื่องการนำเสนอ อุปสรรคมันเยอะมันระทึก และที่สำคัญมันก็น่ากลัวสมกับชื่อเกมทำไปเล่นไปฉาก jump scare ในเกมนี้มันเยอะใช้ได้เลยนะสำหรับผมแล้วมันคือเกม Survival Horror ที่โอเคเกมหนึ่งเลย คิดภาพว่าเกิดคุณจะต้องโดดเดี่ยวอยู่บนเรือที่เท้งเต้งอยู่กลางพายุ คุณจะรู้สึกยังไง ถึงจะเป็นเกมจาก PlayStation ทู ที่ไม่ได้มีรายละเอียดกราฟิกสูง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเกมที่มีบรรยากาศแบบนี้ ผมก็มั่นใจเลยว่ามันจะต้องถูกใจสายเกมสยองขวัญอย่างแน่นอน มาดูกันต่อที่ gameplay อย่างที่ผมบอกไปว่านี่คือเกมแนว Survival Horror ดังนั้นเกมนี้จะไม่มีอะไรมาบอกทางให้เราไปต่อทั้งนั้น จะไปตรงไหนหรือไปที่ไหนหรือแม้แต่ key item มันอยู่ตรงไหน ในส่วนนี้เราจะต้องคลำหาทางเองทั้งหมด และที่สำคัญมันไม่เคยมีอะไรเตือนเราเลยว่าข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไร หรือเจอศัตรูเยอะแค่ไหน แถมในเกมนี้เราก็พกยาสำรองไม่ได้ หากเราไม่พร้อมเล่นไม่ระวัง ไม่ save กระสุนไว้ในยามจำเป็น ก็ไม่แปลกเลยที่ถ้าเกิดคุณจะโดนศัตรูในเกมนี้ส่งกลับไปจุด save ได้แบบง่ายๆ แต่เอาเข้าจริงเกมมันก็ไม่ได้โหดร้ายกับผู้เล่นขนาดนั้น เกมมันมี Objective ให้เราตรวจสอบชัดเจนว่าให้ทำอะไรหรือว่าให้หาอะไร เพียงแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนอันนี้ต้องหาเอาเอง ไม่ก็แกะจากข้อมูลในเอกสาร และสำหรับกระสุนหรือยาเราก็สามารถ search จากศพทุกศพที่เราเจอได้ ทั้งตัวที่เราจัดการไปแล้ว หรือว่าที่นอนเรี่ยราดก็ได้หมดเลย แต่ก็ต้องระวังหน่อยถ้าเกิดศพมันตายเพราะว่าถูกเผาอันนี้เราสำรวจไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเกมจะบอกว่าทุกอย่างถูกเผาไปหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ถือว่าละเอียดเหมือนกัน ทีนี้มาดูในเรื่องการต่อสู้กันบ้าง อย่างที่ผมบอกว่าในเกมนี้ศัตรูมันเป็นซอมบี้ที่จะต้องเด็ดหัวเท่านั้น ถ้าเกิดเรายิงแม่นก็ยิงไป สองสาม นัดก็เพียงพอแล้วสำหรับซอมบี้หนึ่งตัว แต่ก็ต้องระวังหน่อยเพราะต่อให้พวกมันถูกยิงจนหัวกระจุยไปแล้ว มันก็ยังมีแรงพอที่จะสะบัดอาวุธใส่เราได้ สองสาม ทีก่อนที่จะล้ม แต่ถ้าเกิดเราไม่แม่นจะใช้วิธีที่สองก็คือยิงจากตรงไหนก็ได้จนมันล้ม จากนั้นเราก็แค่เข้าไปเหยียบหัวพวกมันให้กระจุย วิธีนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่ยิงไม่แม่น แน่นอนว่ามันอาจจะเปลืองกระสุนสักหน่อยเพราะว่ายิงหลายนัดกว่ามันจะล้ม แล้วก็ไม่ต้องพยายามเอาปืนตบให้พวกมันล้มนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนั่นคือการใช้การเคาน์เตอร์ ในเกมนี้ศัตรูเกือบทุกชนิดจะสามารถเข้ามาล็อกตัวละครเราได้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือรัวปุ่ม action จนหลอดเต็มแล้วก็กด Quick Time Event ให้ทัน ถ้าเกิดทำติดตัวละครจะทำการเอาปืนจ่อหัวศัตรูแล้วเป่าสมองมันกระจุยได้ในนัดเดียว เพียงแต่ว่าการที่เราจะทำแบบนี้ศัตรูจะต้องทำการตะครุบตัวละครเราได้เท่านั้น ซึ่งมันมีโอกาสแบบนี้น้อยมาก ส่วนมากมันจะโจมตีด้วยการเข้ามาข่วนอะไรแบบนี้มากกว่า แต่ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือว่าศัตรูตัวไหน ศัตรูที่น่ากลัวไม่สิ น่ารำคาญที่สุดก็คือไอตัวปรสิตเนี่ยแหละ ตอนแรกที่เจอหน้ากันตรงๆ มันก็ไม่มีอะไรมาก พวกมันก็แค่ตอนเล็กตอนน้อยให้เรารำคาญ การจะกำจัดมันทิ้งก็ไม่ยาก ยิงด้วยปืนพก หนึ่งถึงสอง นัดมันก็ตายแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดในฉากนั้นมันมีศพนอนอยู่ อันเนี้ยพวกมันจะเริ่มน่ากลัวแล้ว เพราะถ้าเกิดมีศพในพื้นที่ พวกมันก็จะเข้าควบคุมร่างพวกนั้นทันที ดังนั้นถ้าเกิดเจอศพในฉาก หรือแม้แต่ว่าเจอทหารรับจ้างที่เราเพิ่งยิงตายไป อย่าลืมซ้ำศพด้วยการเด็ดหัวทิ้งให้หมดทุกตัว เพราะหลาย ๆ ฉากเลย เราจะไม่แน่ใจเลยว่ามีปรสิตพวกนี้แอบซ่อนอยู่แค่ไหน ถ้าเกิดวางใจไม่ยิง พวกมันก็อาจจะลุกขึ้นมาตบเราที่หลังก็เป็นได้ ฟังดูแล้วก็เหมือนการต่อสู้มันจะดูสนุกใช่ไหม ก็ใช่ มันสนุกมันระทึกใช้ได้เลย แต่จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเราได้อาวุธดีๆมาแล้ว พวกมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อย่างปืนลูกซองเนี่ยถ้าเกิดได้มาก็ใช้เป่าหัวศัตรูได้เรียงตัวเลย หรือถ้าเกิดยิงไม่แม่น แต่ถ้าเกิดเรามีปืนกล เราก็สามารถรัวพวกมันจนล้มได้แบบง่ายๆ และก็อย่างที่ผมบอกไปว่าอาวุธปืนในเกมนี้เขาทำออกมาได้โอเคใช้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นปืนพกมันจะยิงง่ายใช้ง่ายเพราะมีทั้งเลเซอร์ชี้เป้าแล้วก็ไฟฉาย แต่กับปืนกลอันนี้จะมีแค่เลเซอร์เท่านั้นไม่มีไฟฉายให้ เวลาที่ต้องเข้าไปในพื้นที่มืดๆมันก็จะเป็นเหมือนการบังคับเลยว่าต้องใช้แค่ปืนพกเท่านั้นทำให้เกมมันเพิ่มความเร้าใจและตื่นเต้นได้ระดับหนึ่งเลย ยิ่งกับปืนลูกซองหรือว่าปืนยิงลูกระเบิดเนี่ยหนักเลย มันคือปืนที่ไม่มีอะไรช่วยเล็งทั้งนั้น อยากจะยิงต้องกะเอาเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากถ้าเกิดยิงในระยะประชิด แล้วก็ที่ผมบอกไปว่าในเกมนี้มันมีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพายุ มันคือสิ่งที่จะทำให้เกมยุ่งยากใช้ได้เลยนะ หลายๆฉากหากเราวิ่งไม่ระวังเราก็อาจจะโดนคลื่นอัดกระแทกจนบาดเจ็บได้ หรือบางฉากเราอาจจะโดนพายุพัดจนกลิ้งตกเรือก็มี ถ้าเกิดตอนนั้นเราซวยไม่มีค่า stamina พอในการเกาะขอบเรือ เราก็อาจจะตกเรือม่องเท่งกับจุด save ได้แบบง่ายๆเลย แล้วลองคิดดูว่าถ้าเกิดพายุมันมาพร้อมกับซอมบี้มันจะเป็นอะไรที่ระทึกแค่ไหน ถึงจะดูวุ่นวายไปหน่อยแต่ผมว่า moment แบบนี้มันก็คืออะไรที่ผมอยากได้อะแต่มีสิ่งที่น่าเสียดายก็คือ gameplay ในเกมนี้มันไม่มีอะไรหลากหลายเท่าไหร่ มันคือเกมที่เราจะต้องไปตามหา key item เพื่อไปต่อ ระหว่างทางก็เจอกับศัตรูที่ก็ไม่ได้มีอะไรหลากหลายมาก ปริศนาหรืออะไรที่ต้องแก้อย่างมากก็แค่ยิงตู้ไฟเพื่อเปิดประตูเท่านั้น ความสนุกของเกมมันก็เลยไปอยู่ที่ความระทึกเวลาที่ได้ต่อสู้มากกว่า มันคือ feeling แบบเกม Survival Horror แบบที่เราคุ้นเคย บริหารกระสุนบริหารพลังชีวิตให้ดี ไม่ต้องมีคอนเทนต์อะไรเยอะ เล่นไประทึกไปแป๊บเดียวก็จบเกมแล้วสไตล์เกมแนวนี้แหละไม่ได้ยาวอะไรมาก หากใครที่เป็นแฟนเกมแนว Survival Horror คุณน่าจะต้องถูกใจเกมนี้แน่นอน แต่ถ้าเกิดไม่ใช่คุณก็อาจจะมองว่าเกมนี้มันมีอะไรน่าสนใจน้อยไปหน่อย มาดูกันต่อที่กราฟิกและก็ performance เรื่องกราฟิกก็แน่นอนว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก เพราะนี่คือเกมจากยุค PlayStation ทู บนเวอร์ชัน พี ซี ถ้าเกิดเราปรับจนสุดมันก็ได้แค่เนี้ย คือแค่ดูก็รู้แล้วว่าคือเกมจากยุค PlayStation ทู แน่นอน แต่ในเรื่อง performance เนี่ยสิ ของจริง ไอ้ที่บอกว่าของจริงนี่คือแย่ของจริง บั๊กในเกมนี้แม่งโคตรเยอะ เอาอะไรบ้างอะบางครั้งเล็งปืนแล้วไฟฉายไม่ออก ออกแต่เลเซอร์ ไม่ก็ศัตรูสามารถตีเราเจ็บได้แม้ว่าจะอยู่ไกลอย่างกับใส่การ์ดบาโฟในอาวุธ บั๊กโมเดลตัวละครที่บางครั้งผมก็ตกใจนึกว่าเป็นฉากสยอง และฉากไหนที่เราเจอคลื่นหรือว่าพายุ frame rate ของเกมจะดิ่งต่ำกว่า สามสิบ ทุกฉาก คือเฮ้ย นี่มึงเกมจากยุค PlayStation ทู นะเว้ย ทำเครื่องสมัยนี้เฟรมตกได้ขนาดนี้เลยเหรอ และที่สำคัญเลยเกมนี้ไม่รองรับจอยเกม ถ้าเกิดอยากจะเล่นคุณต้องไปตั้งปุ่มเอาเองใน config เท่านั้น แถมการเล่นด้วยจอยปัญหาเยอะมาก บางทีเล่นอยู่อนาล็อกขวาไม่ทำงานจะต้องพับจอแล้วก็เปิดกลับมาใหม่ หรือบางทีปุ่ม trigger การยิงค้างแบบไม่ทราบสาเหตุต้องพับจอแล้วก็เปิดใหม่เช่นกัน แต่ถ้าเกิดคุณจะตัดปัญหาด้วยการใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่น คุณก็จะเจอปัญหาเหมือน อาร์ อี สี่ อะ อารมณ์แบบใช้เมาส์หมุนกล้องไม่ได้ เพราะว่าเกมไม่รองรับ คือเข้าใจนะว่านี่คือเกมเก่า แต่เกมอื่นเขาก็ไม่กากขนาดนี้หรือเปล่าวะ แล้วก็ compatibility ในเกมนี้ห่วยแตกสิ้นดี อย่างแรกเลยคือเกมไม่รองรับ widescreen และก็ปรับความละเอียดสูงสุดได้แค่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งพัน เท่านั้น และก็อย่างที่สอง ถ้าเกิดคุณซวย คุณอาจจะเปิดเกมนี้แล้วก็รันไม่ขึ้น วิธีแก้ก็คือโหลดไฟล์ที่ผมแปะไว้ใน description โหลดเสร็จก็แตกไฟล์เอาไฟล์ที่ได้ไปวางในโฟลเดอร์ที่ติดตั้งเกม และปัญหาอย่างสุดท้ายก็คือเกมนี้ใช้ Shadow Play อัดภาพไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเกมเก่าเกินการ์ดจอบอกกูไม่รู้จัก ไม่รู้เหมือนกันว่าประสิทธิภาพแย่ขนาดนี้ผมพยายามเล่นจนจบมาได้ยังไง ยังดีที่เกมไม่มีอาการเด้งไม่งั้นคงจะไม่ได้รีวิวกันแน่ๆสรุปแล้วเกมนี้คือเกมที่สนุกใช้ได้เลยแม้ว่าจะเป็นเกมเก่ามันอาจจะสู้เกมฟอร์มยักษ์ในยุคเดียวกันไม่ได้แต่โดยรวมแล้วมันก็คือเกมที่สนุกใช้ได้เกมหนึ่งถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นผมก็แนะนำเลยว่าลองซื้อมาเล่นกันดูราคายี่สิบบาทเองในตอนนี้แต่ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วคุณก็ต้องรับปัญหาที่ผมบอกไปให้ได้นะถ้าเกิดรับได้ก็คือโอเคเลยมันคือเกม horror ที่ enjoy ได้เลยในระดับหนึ่งตอนเด็กๆที่ผมเคยเล่นผมก็เคยคิดนะว่ามันเป็นเกมที่คอนเซปต์ดีเกมหนึ่งพอได้มาเล่นในตอนนี้ผมก็ยังคิดเลยว่าไม่มีเกมไหนเลยที่ทำได้ดีขนาดนี้ถึงหลายๆอย่างมันจะได้ feeling แบบ อาร์ อี สี่ แต่มันก็เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์มีอะไรให้น่าจดจำดีถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ผมกลับมาเล่นแล้วก็สามารถ enjoy ได้ไม่น้อยเลยถ้าเกิดไม่นับเรื่องประสิทธิภาพก็นี่แหละความรู้สึกของผมที่ได้เล่นเกมนี้แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงถ้ารู้สึกแบบไหนก็อย่าลืมเอาประสบการณ์ที่เคยได้เล่นมาแชร์ลงกันในคอมเมนต์ให้อ่านกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันคือผมไม่รู้ว่าคนที่เคยเล่นเกมนี้จะรู้สึกยังไงแต่สำหรับผมนี่คือเกมที่ผมโอเคเลยตอนเด็กผมสนุกแบบไหนตอนที่ได้กลับมาเล่นผมก็ยังรู้สึกแบบนั้นน่าเสียดายที่เกมนี้มันสั้นไปหน่อยผมเล่นแบบมึนๆไม่เกินสามชั่วโมงก็จบแล้วตัวเกมออกแบบมาได้ดีขนาดนี้อยากจะให้เกมไหนเอาไปทำเป็นแบบอย่างจังเลยหรืออย่างน้อยๆถ้าเกิด Ubisoft เอามารีเมคมันก็คงจะดีมากจะว่าไป Ubisoft เนี่ยเขาไม่ค่อยจะทำเกม Horror เลยนะแต่ก็อย่างว่าช่วงนี้เหมือนจะขาลงทำอะไรก็คงต้องระวังล่าสุดเห็นข่าวว่ากำลังประสบปัญหาขาดทุนซะด้วยยังไงก็ขอเอาใจช่วยกันละกันนะ Ubisoft จ๋าส่วนสำหรับช่องผมยังไงช่วงนี้ก็คงจะเป็นรีวิวเกมเก่าไม่ก็เกมเก่าเล่าใหม่เป็นส่วนมากไปก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เกมออกใหม่ที่น่าสนใจมันมีน้อยเหลือเกินแถมออกมาทีมันดันไม่น่าสนใจอีกแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่เดือนหน้าเนี่ยเกมเก่าหลายๆเกมถูกใจหลายๆคนแน่นอนผมไปซื้อมาหลายเกมแล้วในช่วง Steam Sale ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันว่าคลิปหน้าผมจะเอาเกมไหนมารีวิว เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกมสวัสดีครับ